สวัสดีครับ เช้านี้พาทุกท่านเข้ามาชมหมูป่าในฟาร์มนะครับ เพราะว่าหมูป่าวันนี้มีอาการแปลกๆนะครับ เข้ามาดูนะครับ ตัวเมียนะครับ ตัวเมียตัวนี้จะยืนหลัง แข็งๆ หางตั้งๆโก่งๆนะครับ นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับ พ่อเก่าพ่อแก่นะครับ อายุสิบกว่าปีนะครับ อยู่กับเรานานมากตัวนี้นะครับ นะครับ เปิดปล่อยมาเช็คดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เปิดปุ๊บสนใจทันทีครับ สนใจแบบนี้คาดว่าน่าจะเป็นสัตว์ท้องผสมนะครับ เพราะว่าตัวเมียเนี่ยยืนนิ่งๆ หางโก่งๆ หางตั้งแบบนี้นะครับ คาดว่าเป็นสัตว์นะครับ เดี๋ยวเราปล่อยตัวผู้เข้าผสมดูนะครับ ถ้านิ่งถ้าเป็นสัตว์ชัวร์ก็ผสมเลยนะครับ สาเหตุที่เราเลี้ยงแยกคอกเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ เพื่อสะดวกในการจัดการง่ายนะครับ อย่างเช่น เช็คสัตว์นะครับ เช็คสัตว์แล้วก็ผสมนับวันคลอดนะครับ แล้วก็หย่านมลูกนะครับ เวลาเราจับลูกหมูเนี่ยคอกเป็นล็อกเป็นล็อกเนี่ยเราจับง่าย แต่ถ้าเราปล่อยเลี้ยงพื้นที่กว้างๆเนี่ยเราต้องไล่จับลำบากนะครับ เนี่ยนะครับ หางชี้นะครับ ยืนนิ่งๆ เกร็งๆ หางชี้ๆแบบนี้เป็นสัตว์แน่นอนครับ ผสมได้เลยนะครับ ฟาร์มใดมีอาการแบบนี้นะครับ หมูท่านใดมีอาการแบบนี้นะครับ ก็ทำตามคลิปที่บอกนะครับ เปิดตัวผู้ปล่อยมาเช็ค เช็คแล้วรู้สึกว่านิ่งนะครับ ก็ผสมได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้นะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ